โรคหลอดเลือดสมองตีบตัน โรคที่มีอัตราคนเป็นโรคนี้พุ่งสูงขึ้นมากในปัจจุบันสามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
특히 뇌 졸중 환자 가운데 삼십칠 퍼센트는
ของผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองตีบตัน
육 년 안에 사망한 다는 조사 결 과가 나왔습니다.
จะเสียชีวิตภายใน หกปี คอเลสเตอรอลถือว่าเป็นสาเหตุหลักในการทำลายหลอดเลือดในร่างกาย จะทำให้เกิดโรคหลอดเลือดสมองตีบตัน หรือจะทำให้เส้นเลือดแข็งตัว ซึ่งผู้ป่วยจะมีอาการอ่อนแรงครึ่งซีก ถ้าเลือดไม่สามารถไหลเวียนในร่างกายได้สะดวก โอกาสที่เส้นเลือดจะแข็งตัวก็จะเป็นไปได้สูง นักร้องชื่อดังของเกาหลี ป่วยเป็นโรคอัมพฤกษ์เนื่องจากโรคหลอดเลือดสมองตีบตัน ศาสตร์ความรู้ของแพทย์ได้ค้นพบแล้วว่า
피 를 맑게 하고 염증을 없앤다 고 전해져온 솔 잎.
น้ำมันสนเข็มแดง มีสรรพคุณในการทำความสะอาดหลอดเลือดและฆ่าเชื้อโรคที่อยู่ในกระแสเลือดได้
성 분 분 석 결과 암을 일 으키는 유 전자의 작동을 억제하는 세 가지 물질 이 발견 됐습니 다.
ภายในน้ำมันสนแดงจะมีสารอาหารที่มีคุณค่าอยู่หลายชนิดที่หาได้ยาก และครบถ้วนมากกว่าอยู่ในอาหารเสริมชนิดอื่น มีทั้งสารอาหารที่ช่วยยับยั้งการก่อมะเร็ง นอกจากนั้นวิตามินที่เรียกว่ารูติน ประกอบกับวิตามินเกลือแร่อื่นๆ จะช่วยทำให้การทำงานของน้ำมันสนเข็มแดง มีประสิทธิภาพสูงในการลดความดันโลหิต โรงพยาบาลแห่งหนึ่งในกรุงโซลเมืองหลวงของประเทศเกาหลีใต้ทุกๆวันจะมีผู้ป่วยจำนวนมากมารอพบแพทย์เพื่อเข้ารับการรักษาที่เกี่ยวกับโรคหลอดเลือด
서 울의 한 대형 병 원. 많은 환자 들이 치료 를 받기 위해 대기 중 이다. 그런데
ได้แก่
유난히 혈관질환 환자들이 눈에 많이 띈다.
โรคหลอดเลือดสมองตีบตันทำให้สมองตาย
심근경색,
และโรคหัวใจขาดเลือดทำให้กล้ามเนื้อหัวใจตาย
뇌졸 중, 뇌 경 색, 중풍 등 고 위험군의 질환 역시 나 이 를 가리 지 않고 발 생하는 데
ปัจจุบันพบว่า แม้แต่คนที่มีอายุน้อยเพียงวัย สามสิบและสี่สิบปี
삼 십 대, 사십 대의 환자들 도 점차 늘어나고 있는 추세다.
ก็เป็นโรคหลอดเลือดสมองตีบตัน
짧게 는 몇 달에 서 길게 는 몇 년 을 투병해야 하는 혈관 질환.
และเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ซึ่ง
그렇다면 혈 관 질환 은 결코 예방할 수 없는 불치의 병 인가?
สาเหตุของโรคดังกล่าวและวิธีป้องกันเป็นสิ่งที่จำเป็นที่จะต้องค้นพบให้ได้
이 제부터 그 원인과 예 방법 을 찾아보자.
ในคืนวันหนึ่งของเดือนพฤษภาคม ผู้ชายวัย หกสิบสาม ปี
지난 오 월
ในขณะนั่งอยู่ในห้องนั่งเล่น
자 정이 가 까운 시간
อยู่ดีๆก็ล้มลงกับพื้น
육십삼 세의 안모 씨는 평 소와 다 름없이 집 에서 가 족들과 티비를 시청 하고 있었 다.
และไม่สามารถสื่อสารเป็นคำพูด ที่เป็นภาษาได้ เขาได้ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล
그러던 안 씨 는 갑 자기 말이 어 눌해 지 면서 쓰러지 고 말았다.
เพื่อทำการผ่าตัด หลังจากนั้นต้องทำการฟื้นฟูกายภาพ
급히 병원으로 옮겨 대수술이 이어졌 고
ในโรงพยาบาลอยู่ถึงสาม เดือน
안 씨는 삼 개월 동 안 재활 치료를 받았다.
หากในวันนั้นไม่มีคนอยู่บ้านและนำส่งโรงพยาบาลได้ทันเวลา
가족들이 없 는 상황이 라면 목 숨 까지 잃을 뻔했던 급박한 상황이었던 것이다.
เขาต้องจบชีวิตลงด้วยโรคดังกล่าวอย่างแน่นอน
그러나 안 씨는 아직도 그 후유증에서 벗어나지를 못하고 있 다.
โดยปกติ ชายคนนี้มีสุขภาพแข็งแรงดี แต่หลอดเลือดสมองตีบตัน
평소 건강을 자 신했지만
และโรคหัวใจขาดเลือด
소리 없이 찾아오는 무서운 혈관 질환에 는
สามารถเกิดขึ้นได้อย่างรวดเร็วโดยไม่รู้ตัว
속수 무책이 었던 것이다.
หลอดเลือดที่เคยแข็งแรง
그렇다면
และทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ
왜 예고도 없이 이러 한 일이 빈번하게 발생 하는 것 일까?
สามารถเสื่อมสภาพเป็นหลอดเลือดที่อ่อนล้า
원인은 바로 혈 관 질환에 있었다.
ไม่แข็งแรง คอเลสเตอรอลเป็นสาเหตุที่ทำให้หลอดเลือดแข็งตัว
인간은 태어 나 성장 하면서 깨 끗한 혈 관을 유 지한다.
และทำให้หลอดเลือดเสื่อมสภาพอย่างรวดเร็ว
하지만 나이가 들 면서
หากหลอดเลือด
스트 레스,
ที่นำเอาเลือดไปสู่หัวใจเกิดอุดตันและแตก
흡연, 또한 식 습관으로 인해
เนื่องจากความดันโลหิตสูงเลือดก็ไม่สามารถเข้าหล่อเลี้ยงหัวใจได้
혈 관에는 콜레스테 롤 등 노폐 물이 서서히 쌓이는 동맥경화 등이 발 생,
ก็จะทำให้กล้ามเนื้อหัวใจตายหัวใจหยุดเต้นและคนไข้
혈관이 막 히게 되는 데 이 때 압력을 견디지 못한 혈 관은
เสียชีวิตในที่สุดหรือ
갑자기 터져 버린다.
หากเกิดขึ้นกับเส้นเลือดที่นำเลือดไปสู่สมองเกิดการอุดตันและแตกเลือดไม่สามารถไปเลี้ยงที่สมองได้
심 장의 핏 줄이 막히 거 나 다 칠 경우
ทำให้สมองขาดเลือดเป็นอัมพาต
심 근경색, 심장마비 등 으로 자칫 사망에 이를 수 있습니 다.
พูดไม่รู้เรื่องหรือหากรักษาไม่ทันอาจทำให้เนื้อสมองตาย
뇌에서 발생할 경우
เกิดพิการทางสมอง
뇌 출혈, 뇌 경색,
ทำให้ร่างกายไม่สามารถเคลื่อนไหวเป็นปกติได้อีกต่อไป
중풍으로 나 타나는 데 바로 이 때부터 온 가족이 병수발에 매달려야 하는 불 행이 시작되는 것이다.
หรือต้องนอนอยู่บนเตียงตลอดชีวิต และเป็นภาระของครอบครัวที่ต้องดูแลตลอดไป ดังนั้น
온도 차가 심한 한 절기에는 더 욱 위험하다.
วิธีแก้ไขที่ดีที่สุดคือการป้องกัน อย่างไรก็ตาม
기온이 낮 아지면서 몸은 움츠리게 되고
หากอายุมากขึ้น
이때 겨우 조금씩 피가 흐르 던 혈관도 함 께 좁아 져
และการป้องกันทำได้ยากขึ้นเม็ดเลือดแดงไม่สามารถที่จะนำเอาสารอาหารไปเลี้ยงส่วนต่างๆในร่างกายได้
뇌 경 색, 뇌 출혈,중 풍 등 생각지도 않은 갑작 스러운 일이 발생하는 것이다.
เนื่องจาก เม็ดเลือดแดงถูกปกคลุมไปด้วยของเสียต่างๆที่อยู่ในกระแสเลือด
따라 서 모든 혈관 질환 은 예 방이 최우선이다.
เช่นกันเมื่ออายุมากขึ้นเม็ดเลือดขาวก็ไม่สามารถที่จะต่อสู้กับแบคทีเรียที่อยู่ในกระแสเลือดได้ดีเพราะ
몸은 노화되 면 서 저항 력은 점차 약화 된다. 이유 는 이렇다. 우리 몸의 혈액 중에 는 각종 영양 소를
เม็ดเลือดขาวจะปกคลุมไปด้วย ของเสียต่างๆที่อยู่ในกระแสเลือดเช่นกัน
몸 구석구 석까지 운 반하는 적혈구가 있다. 이 적혈구는 늙어가면서 혈액 중에 각종 노폐 물이 감싸 게 되는데
ดังนั้น ภูมิคุ้มกัน จึงเสื่อมถอย และเป็นโรคต่างๆได้โดยง่าย
이 때부터 각종 영양 성 분을 나눌 수가 없다. 때문에 허약 해지고 노 화 가 빨리 진행되는 것이다.
ถึงแม้ว่าจะมีอาหารเสริมมากมายที่บ่งบอกถึงสรรพคุณในการช่วยรักษาโรคหลอดเลือดสมองตีบตันโรคหัวใจ
바 로 면역 력의 약화 로 이어지며
แต่ศาสตร์การแพทย์แผนจีนโบราณกว่าห้าพันปีและการแพทย์แผนปัจจุบันได้พิสูจน์แล้วว่าน้ำมันที่สกัดจากสนเข็มแดง
쉽게 각종 질병에 걸리 게 되 는 것이다. 최근 혈관 질환에 관 련된 많은 제품이 소 개 되고 있다.
มีสรรพคุณในการรักษาโรคหัวใจและโรคหลอดเลือดสมองตีบตัน
이러한 솔 립 제품 일부는
ได้ดีที่สุด
음용 시 심각한 위 험을 초래하고 있어
น้ำมันสนเข็มแดงสกัดโดยการนึ่งให้ได้ไอระเหยแล้วนำมาบรรจุเป็นแคปซูลเจล
소비자들의 주 의가 요 망되고 있다. 그 런데 이 많은 제 품 중에서
ทำไมน้ำมันสนเข็มแดง
소비 자의 관 심을 집중 시 키는 제품 이 있는 데
ถึงสามารถล้างหลอดเลือดและล้างสารพิษออกจากกระแสเลือดได้
바로 삼 일 지 약의 솔잎 증류 농축 액 백 퍼센트
เรามาลองทดลองให้เห็นด้วยตาเปล่ากันเลย
그렇 다 면 이 적성원이 각종 혈 관에 좋 은 이유 는 무엇 일까?
น้ำมันสนเข็มแดง สามารถละลายโฟมซึ่งถือว่าเป็นพิษในกระแสเลือดได้อย่างรวดเร็วทำให้เม็ดเลือดขาวและเม็ดเลือดแดง
제 작진 은 이 제 품의 기능에 대해 좀 더 깊이 있는 실험에 들어갔다. 먼 저 콜 레스테롤 등 지방을 녹 이는 실험에 들어갔다.
สะอาด ภูมิต้านทานในร่างกาย จะเพิ่มสูงขึ้นอย่างมาก
제작진은 시중에서 건축 자 재인 스티로 폼과
น้ำมันสนเข็มแดง สามารถละลายไขมันหมู
식용돼지 기름,
หรือไขมันวัวได้ดี
소 기름을 준비 했다.
ซึ่งจะล้างคอเลสเตอรอลและไขมันในเส้นเลือดช่วยขับออกไปจากร่างกาย
먼 저 스티 로폼.
ทานน้ำมันสนเข็มแดงตั้งแต่วันนี้
적성 유를 떨어뜨리는 순간 바로 분해된다.
น้ำมันสนเข็มแดงจะถูกดูดซึมเข้าไปในกระแสเลือดอย่างรวดเร็ว
놀 라운 용의 모습이다.
น้ำมันสนเข็มแดงจะละลายคอเลสเตอรอล
돼지 기름은 어떨 까?
และของเสียต่างๆในกระแสเลือดทำให้หลอดเลือดกลับมาอยู่ในสภาพย้อนวัยและมีความชุ่มชื้นไม่เปราะบางอีกต่อไป
역시 확실하게 분해된다. 마 치 물과 같이 액체로 용해된 것을 눈으로 확인할 수 있 다.
จากนั้นไขมันและของเสียที่ถูกละลายจะถูกขับออกมาจากอวัยวะต่างๆของร่างกาย
다음 은 지 방 성분 이 몸에 거 의 축적 된다는 쇠 고기의 지방. 역시 지방이 녹은 상태 는 마 찬가지였 으며
เพื่อปกป้องโรคหัวใจ โรคเส้นเลือดสมองตีบ
놀라 운 실험 결과였 다.
โรคสมองขาดเลือด และกลับมามีสุขภาพที่แข็งแรงย้อนวัยอีกครั้ง
그렇 다면 이렇게 지 방용해 능 력이 뛰어난 적송 유는
ยิ่งไปกว่านั้นน้ำมันสนเข็มแดงยังมีคุณสมบัติในการล้างเม็ดเลือดแดงและเม็ดเลือดขาวกลับมาสะอาดอีกครั้ง
막힌 혈관 에서 어 떤 원리로 작용을 하 는 것 일까?
สามารถกลับมามีประสิทธิภาพในการนำอาหารไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายได้ดีเหมือนเดิม
섭취한 적송유는 몸의 혈 관에 바로 흡수된 다. 심 장, 머리, 팔, 다리 등
ฆ่าเชื้อโรคและป้องกันโรคต่างๆ
혈 관에 쌓인 혈 전과
ไม่ป่วยง่าย
콜레스테롤 등 노폐물을 만나 이 를 녹이기 시 작한다.
มีชีวิตที่แข็งแรงอีกครั้ง ในอดีตสนเข็มแดงใช้เป็นส่วนประกอบของยาจีนอยู่หลายชนิด
솔잎은 옛부터 한 방의 원료로 사 용됐으며
ทั้งภายนอกและภายใน จากตำราแพทย์ของประเทศเกาหลี
식품으 로도 이 용되어 왔 다.
ระบุชัดเจนว่า
본초 강목에서는
สนเข็มแดง
심장병과 풍을 없 애는 등 만 병에 잘 듣는다 했으며
ใช้สำหรับการรักษาโรคหัวใจและโรคเส้นเลือดในสมองตีบ จากตำราแพทย์ของประเทศจีน
동 의보 감도 솔잎 은 약용식물 로
สนเข็มแดงใช้เป็นยาทำให้ส่วนต่างๆภายในร่างกายทำงานได้อย่างสมบูรณ์
오 장육부를 건강하게 해주 며 사람 의 수명을 연장한다고 했 다.
และมีอายุที่ยืนนาน
그러나 아쉽게도 오염이 심한 남한에서는
แต่ปัจจุบัน
맑고 깨끗한 적송의 솔잎 을 구할 수가 없 다.
เนื่องจากมลภาวะในประเทศเกาหลีใต้
그래 서 원료 를 전량 수입 에 의존할 수밖에 없 는 상 태가 되었 다.
ทั้งในน้ำและอากาศ ทำให้สนเข็มแดงชนิดนี้ไม่สามารถปลูกในประเทศเกาหลีใต้ได้อีกต่อไป วัตถุดิบทั้งหมด
솔잎 증류 농축액 백 퍼센트 적송 원의 주 원료는
ต้องนำมาจากเกาหลีเหนือ ซึ่งยังคงความสมบูรณ์ของธรรมชาติ
북한 의 청정 산간 지역의 적송 솔잎을
ใบสน และดอก
북한 주민 들이 직접 채취해
จะถูกเก็บด้วยมือ
현지에 서 일 차 가공을 하는 데
และถูกนำมาผ่านกระบวนการเครื่องอบความร้อน
그 증류 추출 핵 심 기술은
ให้ได้ไอระเหย
누구 세계에 알려져 있지 않다.
จากนั้นกลั่นด้วยความเย็น จนได้เป็นน้ำมันสกัดสนเข็มแดง
먼 저 전기 처리와 냉각, 삼
วัตถุดิบที่เก็บได้นั้น
상 일제약은 이 원료 를 이용
จะป้อนให้โรงงานที่นี่เพียงแห่งเดียวของเกาหลีใต้
솔잎 증류 농 축액 백 퍼센트 적송원을
ซึ่งสนเข็มแดงของโรงงานจะได้รับใบรับรอง
단독 제조하 고 있다.
จี เอ็มพี
상 일제약은 이십 년 이 상 다 양한 제품을 생산하고 있 으며
ซึ่งบ่งบอกถึงความสะอาดในกระบวนการผลิต เค เอฟ ดี เอ คือ อย
적송 원은
ของประเทศเกาหลีใต้
먼저 분 당 서울대병원의 임 상실험에서
ซึ่งบ่งบอกความปลอดภัยในการรับประทาน
세 계 최초로 과학적 기능 성과 안전 성이 입증되었 다.
และมีสรรพคุณตามที่โฆษณา และได้รับการรับรองจากโรงพยาบาลของมหาวิทยาลัยอันดับหนึ่ง
또한 까다 롭기로 유 명한 대한민국 식약청의 각종 심의에서도
จากประเทศเกาหลี Seoul National University น้ำมันสนเข็มแดงของบริษัทเป็นสินค้าที่ได้รับใบรับรอง
적 송원의 기능성을 인증받았으며 역시 식 약청의 식 단 위주 와 기 능성 규격 제품 분야에서도 개별 인증 을 받았 는데
ต่างๆจากทางราชการและหน่วยงานรัฐบาลของประเทศเกาหลีใต้
이 러한 공식 인증을 받은 솔잎 제품은
ดังนั้น น้ำมันสนเข็มแดง
국 내에서는 유일하게
จึงเหมาะอย่างมากสำหรับผู้ป่วยโรคหลอดเลือดหัวใจอุดตัน
적 송원 한 가지뿐인
โรคหลอดเลือดสมองตีบ โรคเบาหวาน โรคความดัน โรคไขมันในเส้นเลือด
솔잎 추 출 기능성 제 품
โรคนอนไม่หลับ ไมเกรน
솔잎 증류 농축액
ภูมิแพ้
백 퍼센트 적 송원.
อ่อนเพลียเรื้อรัง และผู้ที่